ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาดู รูปวิวทิวทัศน์ที่สวยสุดและงดงามตามริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผมอันนี้ย้อนหลังไปวันที่เก้านะครับผมผมได้ถ่ายคลิปเอาไว้เมื่อวันที่เก้าก่อนจะออกพรรษาวันหนึ่งนะครับผมก็วันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบเป็นวันปวารณาออกพรรษา ผมก็ได้เลาะเลียบตามริมฝั่งแม่น้ำโขงมานะครับผมก็มาเจอวัดแห่งหนึ่งนะครับวัดจิตตภาวันนาที ซึ่งเป็นวัดที่สวยสุดและงดงามตามริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผมเราก็มาดูคลิปวิดีโอที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่สวยสุดและงดงามที่เป็นคลิป ที่ย้อนหลังนะครับผมอันนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะครับผม ผมก็ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เชิญรับดูรับชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่สวยสุดและงดงามนะครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมมาเที่ยวชมเลาะเลียบตามริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผมเราก็เข้ามาเจอวัดแห่งหนึ่งที่มีพระอุโบสถที่สวยสดและงดงามไว้ซึ่ง หลวงพระอุโบสถศีลหรือสวดโอวาดาพระปาติโมกข์ครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันออกพรรษาราพระเจ้าแล้วนะครับผมก็จะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงกับวันที่พระพุทธองค์เสด็จลงจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงสาจักกเทวโลก ก็ทั้งสามแดนโลกธาตุมนุษย์โลก นรกโลกมนุษย์โลก จนไปถึงสวรรค์ชั้นพรหมโลกครับผมก็จะ เปิดออกนะครับมโหรีตีเป่าก็จะดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นเองนะครับผมครั้งเมื่อพุทธกาลเมื่อพระพุทธองค์เสด็จลงจากสวงสวรรค์นะครับผมวัดแห่งนี้ก็ติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงที่สวยสดและงดงามนะครับก็เราจะ ไปเดิน ดูชมว่าสถานที่แห่งนี้โบสถ์แห่งนี้และก็วัดแห่งนี้จะมี อะไรที่ ได้ดูได้ชมบ้างนะครับผมก็จะมีไม้กฤษณา ไม้กฤษณาหรือไม้ ดอกไม้ที่ มีค่า คือต้นดอกพิกุลทองนะครับ เข้ามานี้ก็จะเห็นต้นดอกพิกุลทองหรือเป็นกฤษณานะครับ นี่เราก็ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเดินย้อนหลังมานะครับ เราก็จะไปดูว่า ถ้าย้อนหลังมาแล้ว ออกจากโบสถ์หรือบรรณศาลาที่ไว้ลงอุโบสถศีลซึ่งสวดโอวาดาพระปาติโมกข์นะครับ ก็เมื่อกี้นี้ก็ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านกำลังปลงผมอยู่นะผมถ้าภาษาบ้าน เราก็เรียกว่าวันนี้เป็นวันโกนนะครับผมวันโกนคือท่านจะปลงผมนะครับผม ปลงผม โกนหนวดโกนเขานะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เราถอยหลังมาแล้วเราก็จะเห็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่อยู่ในบริเวณเขตวัด จิตต ภาว นาทีนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นพุทธรูปที่สวยสุดและงดงามมากนะครับผมเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมาร เราก็จะเห็นอุโบสถศิลป์นะครับหรือโบสถ์ที่อยู่ตรงข้ามกับองค์สถูปรูปพระปฏิมานะครับ นี้ก็จะเป็น ดวงอาทิตย์ กำลังทรงกรดนะครับผมก็เจิดจ้านะครับฝนก็ตกลงมาปรอยๆแล้วก็ได้หยุดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ที่มีพระยา นาคราชนะครับผม เป็นพระยานาคราชเจ็ดเสียนนะครับผม นี่นะครับ ก็จะ เป็นสถานที่ที่ติด กับริมฝั่งแม่น้ำโขงส่วนมากก็จะเกี่ยวกับพระยานาคราช แต่ก็จะ เกี่ยวกับ พญาศรีสุโธทนาคราชแล้วก็พญาสุวรรณนาคราช ที่อยู่ณ แม่น้ำโขงหรืออโนตประวัติเกี่ยวกับแม่น้ำโขงนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี้ก็เป็นสระ ที่หันไป มีพระยานาคราชที่หันหน้าไปทางแม่น้ำโขงนะครับผม นี่นะครับผมเราก็จะเห็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยดูด้านหน้าแล้วเราก็มาดูด้านข้างนะครับผม จะมีต้นดอกพิกุลแล้วก็ต้น กฤษณานะครับต้นกฤษณาที่เป็น พันไม้ที่ มีค่าและก็ มีผู้คนเอาไปสกัด เป็น น้ำหอมที่หอมมากนะครับผม น้ำไอ น้ำกฤษณานะครับผม นี่นะครับผมก็คือต้นกฤษณาต้นไม้ที่ คนสมัยก่อนถ้าคนอินเดียถ้าเป็นเศรษฐีกระดุมพีนะครับผมเขาก็จะสกัดน้ำหอมนี้ เอาไว้ แต่ง เวลาบุตรีนะครับบุตรีบุตรสาวจะแต่งงานนะครับคนคนสมัยอินเดียคนที่อยู่อินเดียสมัยก่อนก็จะ จะ อาบน้ำหอมนะครับผมก็จะแต่งกายให้สะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมในรูปกายของ อิสรสตรีเพศก่อนจะแต่งงานนะครับผมก็จะอยู่ในลักษณะของการ แต่งกาย ใช้เครื่องลูบไล้ลาทาของหอมนะครับผมประประทำประทำกายให้ ผู้ชายได้เชยชมหรือ ติดในกลิ่นนั้นนะครับผมก็จะกล่าวถึงรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ก็เป็นธรรมดาของ สัตวโลกทั้งหลายนะครับก็จะเสพกาม เป็น เป็น เป็นสัดส่วนมากก็ออกลูกแผ่หลานนะครับผมกล่าวถึงต้นกฤษณานี้ คนสมัยก่อนที่อยู่ประเทศอินเดียนะครับผมถ้าจะ บุตรสาวหรือบุตรีจะแต่งแต่งงานนะครับ เขาก็จะเอาน้ำมันหอมที่สกัดจากต้นกฤษณานี้นะครับผม บำรุงประเทืองร่างกาย ให้ มี กลิ่นหอม นะครับผมก็จะเป็นสิริมงคล แก่ กุลสตรีคนนั้นหรือหญิงคนนั้นนะครับผมก็สวยงามมากนะผมเราก็มา ดูจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือ พระพุทธรูป ปางนาคปก หรือปาง คนเกิดวันเสาร์นะครับผมจะเป็นพระพุทธรูป ออกสีเทานะครับผมเป็นพุทธรูปออกสีเทาแล้วก็มีภรรยานาคราช เจ็ดเสียนนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากนะครับผมก็จะเป็น พระพุทธจิตต ภาวันนาทีนะครับผม นี่นะครับผมเราก็จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับผม ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งแล้วก็มีความสวยสดและงดงามมากนะครับผมติดกับริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผม นี่นะผมก็จะดูองค์ท่านก็จะ ดูแบบมีสง่าราศีมากนะครับผม เป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิ นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพระคาถาสวดด้วยนะครับ พระพุทธจิตตภาวนาทีนะครับ ก็จะมีที่สักการะบูชาใกล้ยิ่งจะออกพรรษาลาพระเจ้าพรุ่งนี้แล้วนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เตรียมตัวที่จะปวารณาออกพรรษานะครับผมก็จะอธิษฐานออกพรรษา แล้วก็พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่ ภิกษุทั้งหลายนะครับผมที่ได้อธิษฐาน คำปวารณาออกพรรษาแล้ว ก็จะมีการรับกฐินนะครับผมรับกฐินหรือหาผ้าที่สามผืนนะครับผมเป็นกฐินที่ ภิกษุนั้นอยู่ ครบสามไตรมาสโดยไม่ไปณสถานที่แห่งใดนะครับผมก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับผม ถ้าวัดไหนนะครับผมวัดไหน พระ ไม่ ครบสงฆ์นะครับผมอยู่แค่สาม แค่สาม องค์อย่างนี้นะครับ จะเป็นกฐินไม่สมบูรณ์นะครับผมก็จะเป็นกฐินไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่ครบองค์ของสงฆ์นะครับผมพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้กล่าวไว้ว่าถ้าจะทำกฐินหรือการกฐินนั้นก็จะมีการสวดหรืออุปโลก เอากฐินนั้นนะครับก็จะได้ พารานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพหรือเป็นเจ้าของกฐินนั้นหรือการกฐินนั้นนะครับก็จะได้อานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับแต่ว่าถ้าวัดไหนพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าไม่ครบสามก็ไม่ครบจำนวนขององค์สงฆ์นะครับก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าปัจจุบันนี้ ท่านก็ให้สงฆ์เป็นใหญ่นะครับผมห้ารูป หรือสี่ สี่รูปหรือห้ารูปขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นสงฆ์นะครับผมก็จะทำการกฐินได้หรือเอากฐินได้นะครับผมเรามาดูด้านหน้าแล้วเราก็ไปดูด้านหลังขององค์สถูปรูปพระปฏิมาที่สวยสดและงดงามนะครับผมเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิแต่อยู่ใน เศียรพระยานาคราชมุจรินนะครับผมหรือปางนาคปก ที่สวยสดและงดงามแล้วก็ องค์พระยานาคก็จะเป็นสีทองนะครับ นี่นะครับเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับผม จะเห็นการ มหาปุริลักษณะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสวยงามนะครับ นี่ ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหอระฆังและก็หอฉันภัตตาหารนะครับ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ จำไว้นะครับผม มีด้านหลังนะครับผมด้านหลังของพระยามุจรินนาคราชนะครับ นี่นะครับเราก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับผม หมุนหางกระหนกแล้วก็ จะเอาหางชูขึ้นนะครับผม สวยงามมากครับเป็นพระยานาคราชมุจลินสีทองนะครับมีรูปกายที่สีทองนะครับ ก็เป็นฐานถ้าผู้ใดได้เข้ามาหรือแวะเวียนมาในณสถานที่แห่งนี้นะครับผมหรือวัดจิตตภาวนาทีแห่งนี้ก็เข้ามากราบสักการะบูชาองค์ สถูปรูปพระปฏิมาได้นะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ กำลังปลงผมอยู่นะครับผม นี่นะครับเราเดินดู รอบๆแล้วนะครับผมก็จะ เห็นความสวยสดงดงามขององค์สถูปรูปพระปฏิมานะครับผมที่ มีในตาสม่ำเสมอนะครับผม มีมือที่สม่ำเสมอกันนะครับผม นี่นะครับก็จะเห็นองค์พุทธรูป อย่างอิ่มเอิบและสวยสดและงดงามนะครับผม มหาปุริลักษณะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราดูภาพอย่างนี้นะครับผม ภาพอย่างนี้นะครับ แดดออก ดวงอาทิตย์ ก็ส่องแสงสว่าง ลงจุด ตรง เศียรของพระยานาคราช แล้วก็กระจายออก ขาวนวล สวยสดและ งดงามนะครับผม สวยงามมากนะครับผมนี่ อาจจะดูให้ดูไกลๆดูใกล้ๆแล้วก็มาดูด้าน ไกลนะครับผม สวยมากนะครับพระพุทธรูปปางนาคปกองค์นี้นะครับผมสวยมากแล้วก็สมบูรณ์แบบมากนะครับผม นี่นะครับ พระยาพุจรินทร์นาคราช ครับผม ก็ เราดูองค์สถูปรูปพระปฏิมาแล้ว เราก็มาเลาะ เที่ยวชมดูตามริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผมที่ มี ความ ว่าไงนะไอ มังกรเรือแห่งภาคอีสานนะครับ เราก็จะเห็นโบสถ์แล้วก็เห็นองค์สถูปรูปพระปฏิมาที่สวยสดงดงามเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิ สีเทา นะครับผม นี่เราก็ ดูเสร็จแล้ว เราก็หันมาดูตรงที่ เลาะเลียบตามริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับผม เดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ไปรับดูรับชมนะครับผม เราก็จะ ไปดูกันแล้วก็ตรงข้างๆนี้รู้สึกว่าจะเป็นต้นไทรครับ เป็นต้นไทรแล้วก็ มีศาล ผมรู้สึกว่าจะเป็นศาลของ พระยานาคราชนะครับผม นี่นะครับผมเราก็จะเห็น ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงที่สวยสดและงดงามก็จะมี เกาะ กลางน้ำด้วยนะครับ ก็จะมีเกาะกลางน้ำด้วย รู้สึกว่าจะเป็นศาลของพระยานาคราช นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเอา กล้อง ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูนะครับว่าเป็น ศาลอะไรก็จะเป็นศาล ตายายนะครับผมเป็นศาลตายายแต่ว่าสองข้างนี้จะมีรูปของพระยานาคราชนะครับ อันนี้ไม่ใช่ต้นไทรนะจะเป็นต้นมะเดื่อนะครับผม ต้นมะเดื่อนี่นะครับผม จะเป็นต้นมะเดื่อใหญ่นะครับ เราก็จะเห็น อองค์ พระพุทธรูปแล้วก็จะเห็นศาลนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆมาดูจุดที่สวยสดงดงามแห่งนี้อีกนะครับผม นี่นะครับผมคือบริเวณเขตวัด จิตต ภาวันนทีนะครับผม วัดจิตตภาวนาที ก็ รู้สึกว่าจะ เหมือนมีสวนยางด้วยนะครับเป็นสวนยาง สงสัย ญาติโยมเขาถวายเป็นวัด ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นของญาติโยมส่วนหนึ่ง ถ้า ฟังดีๆเราก็จะ ได้ยินเสียง ตีกลองนะครับผมถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าตีกลองแรงนะครับ ตีกลองแรงเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระแล้วนะครับผม ก็เลยทำการตีกลองแรงนะครับผม ภาษาอีสานเรียกตีกลองแรงนะครับ สวยงามมากนะผม เราก็จะ เห็นเกาะ กลางน้ำนะครับผมนี่นะครับเกาะกลางน้ำ ตรงสถานที่แห่งนี้แล้วเรามองไป ด้านทางฝั่งสปป.ประเทศลาว ก็จะมีแสงแดดออก และก็มีความสวยงาม รู้สึกว่า ภูเขา จะจรดเมฆเมฆานะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมภูเขาจรดเมฆเมฆานะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ชัดเจน ตรงที่เราเห็นชัดๆนี่ก็คือแสงแดดที่สว่างจ้า ที่เราเห็นเป็น ภูเขาดำๆนี้ก็ เป็น ร่มเงาที่ ไม่ถูกแสงแดดนะครับผมคือแดดไม่ออกนะครับช่วงนี้ ฝั่งทางนั้นก็จะเห็นวัดนะมันจะมีวัดของ ทางสปป.ประเทศลาวด้วยนะครับผม เราก็ได้อยู่กับแม่น้ำโขงและก็ได้อยู่ใกล้ๆแล้วนะครับผม นี่จะเป็นเกาะ ที่ ยาวแล้วก็ใหญ่นะผมรู้สึกว่าใหญ่นะครับ อยู่ ตรง ใจกลางแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับผม ก็ไม่ถือว่าอยู่ตรงจุดกลางมากนะครับ ก็จะเป็นที่เลี้ยว เขียวคดนะครับผม นี่นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้โอ้ได้ยินเสียงของเสียงกลองแล้วคิดถึงสมัยโบราณสมัยก่อนนะครับผม เป็นเด็กวัดก็จะได้ตีกลองแรงอย่างนี้แหละครับผมเพื่อเป็นอนัตตสัญญาณว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระนะคือวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด วันที่พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จลงจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงสาตักกเทวโลกนะครับผมพระพุทธองค์ก็ได้แสดงยามกปาฏิหาริย์นะครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับผม อัฐมีดิถีขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นวันพระที่สำคัญ ที่ผมเดินขี่รถมาครับขี่รถมาก็จะเห็นชาวบ้านวันนี้ เขาจะ ไม่ทำงานเขาก็จะเตรียมตัว ทำข้าวตอกดอกไม้นะครับผมทำข้าวตอกดอกไม้ทำเครื่องลูบไล้ลาทาของหอมเอาไว้บูชาเทวบุตรเทวดานะครับผมหรือ จะเป็นอนัตตสัญญาณเกี่ยวกับว่า ทำ ไหลเรือไฟ ที่จังหวัดนครพนมก็จะมีการไหลเรือไฟ ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ ทำจุดถวาย เป็นพุทธบูชาแล้วยังมีอานิสงส์ในการ นับถือหรือบูชา พระยานาคราชที่อยู่ ใต้พื้นแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับผมหรือลำน้ำโขงแห่งนี้เราก็จะ รู้จักกันเกี่ยวกับ พระยานาคราช ที่เป็นเจ้าน้ำแห่ง น้ำโขงสายน้ำโขงแห่งนี้นะครับผมก็มีความอัศจรรย์หลายอย่างนะครับผม ครั้งเมื่อพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อุบัติบังเกิดขึ้นแล้วหรือเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วนะก็มีพระยานาคหรือพญามุจรินนาคราช ได้มาแผ่พังพาน ปกป้องคุ้มครอง เหยื่อบุง ลิน ยุงไลทั้งหลายนะผมที่จะมา กัดหรือไต่ตอมพระพุทธองค์นะผม ให้ได้รับไม่ให้ได้รับถึงซึ่ง ความเจ็บปวดหรือความ ขั้นเนื้อขั้นตัวในพระวรากายของพระพุทธองค์นะครับผม อันนี้ก็คืออาจจะเป็นบุญเป็นอานิสงส์ ของพระยานาคราชมุจลินตนนี้นะครับผม รู้สึกว่าจะได้ไปเกิดเป็นเทวบุตร หลังจากที่ ได้ฟังธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ นี่ ก็จะได้ดวงตาเห็นธรรม แต่ พระยานาคราชนั้น จะไม่สามารถบรรลุธรรมะ มรรคผลอันวิเศษของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้นะครับผมแต่พระยานาคนั้น มีกรรม ที่ผมเคยเล่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังว่า ตอนที่พญาภูริทัตนาคราชได้ เกิดหรือปฏิสนธิ ออกจากหรือผุดขึ้น แบบ โอปปาติกะแบบเทวดานั้นนะครับก็จะ ก็จะ ร้องห่มร้องไห้นะครับผมพระภูริทัตนาคราชก็จะร้องห่มร้องไห้นะครับผม เพราะพระองค์ไม่อยากอยู่ในอัตภาพของพระยานาคราชนะครับผม พระองค์ก็เลยหาวิธีที่จะ ทำยังไงจะ ให้พ้นจากอัตภาพของความเป็นพระยานาคราชได้ จนไปเห็นวิมานของท้าวสักกรินเทวราชหรือพระอินทร์นะครับผมพระพุทธองค์ก็ จะขึ้นไป ฟังธรรม ที่พระ ท้าวสักกรินเทวราช ที่บำเพ็ญวัตบทแปดประการนะครับผมที่ ที่ พระอินทร์ได้สร้างเอาไว้ก่อนจะได้ขึ้นมาเป็น พระอินทร์หรือ ตอนที่เป็น มนุษย์นั้นได้นามว่ามฆมนพนะครับผม ก็บำเพ็ญวัตบทแปดอย่างนี้นะครับก็ได้บอก การบำเพ็ญวัตบทหรือบำเพ็ญศีล บำเพ็ญเพียรภาวนาแปดประการนี้แด่พระภูริทัตนาคราชนะครับผมก็เลย พระพุทธองค์ก็ได้ขึ้นไปจำศีลอยู่ที่ บนจอมโพนปวกนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของพระภูริทัตนาคราชนะครับผมเราก็จะมาดู น้ำโขงกัน ใกล้ๆนะครับผม เราก็จะมาดูกันใกล้ๆว่าจะ มีความน่ากลัว หรือมีความสวยสดหรืองดงามครับผมผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม คอมเมนต์นะครับผม แม่น้ำโขงแห่งนี้ น่ากลัวหรือ หรือไม่น่ากลัวหรือหรือมีความสวยงามคอมเมนต์ได้นะครับผม เราก็มาเห็น สิ่งที่สวยงามอันหนึ่งคืออันนี้ก็เห็นจะเห็นเป็น แมลงทับที่ตายแล้วนะครับผมสีเขียวนะครับผม สวยงามมากนะครับผมอันนี้ มันตายแล้วนะครับมี มีมด มีมดอยู่ด้วยนะครับ โอ้สวยมากครับ แมลงทับสีเขียว นี่เราก็ลงมาดู ตรงแม่น้ำโขง ที่พื้นแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับ จะสวยงามมากนะครับผม แต่ผมบอกได้เลยนะครับผม ผมกลัวแม่น้ำโขงนะครับ ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของพระยานาคราช ผมก็กลัวนะครับ กลัวจริงๆครับบอกว่ากลัวจริงๆเราก็จะเห็นเกาะ ที่อยู่กลางน้ำนะครับจะเห็นใกล้ๆเอาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ดู ฟังให้เต็มหูดูให้เต็มตานะครับผม นี่นะครับคือแม่น้ำโขงนะครับผมเราก็ได้มาสัมผัสแม่น้ำโขงที่อยู่ ใกล้ๆแห่งนี้แล้วนะครับผม ถ้า ใครนะครับผมเข้ามาชมเข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้ ก็ได้สัมผัสกับความสวยงามแล้วก็สัมผัสกับ ความ ความน่ากลัวนะครับผมจะว่าน่ากลัวก็ได้จะว่าสวยก็ได้ครับแล้วแต่บุคคลจะชอบหรือไม่ชอบนะครับผมอันนี้ก็คือ แม่น้ำโขงมังกรเลื้อยแห่งอีสานนะครับผม ก็มาถึง วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมผมก็จะ ขอหยุดการบรรยาย ของวันนี้นะครับผม พรุ่งนี้ผมก็จะ ไปต่อไม่รู้จะว่าจะไปที่ไหนนะครับที่ผมได้รับปากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเอาไว้ก็ว่าจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ไปดูบั้งไฟพระยานาคราชนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ไปณสถานที่แห่งใดนะครับ ถ้าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใด การพูดของผมก็จะ ไม่คล่องตัวเท่าไหร่แล้วก็จะพูดซ้ำๆซากๆแล้วก็ อันเดิมๆนะผมผมก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ไว้ณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ